นอนรอ นอนรอน้ำท่วม จีสลีด ห่วง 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 พี่สลิดห่วง ใครบอกมันร้อนนะพี่สลิดเนาะ นอนแช่มันเลย ไม่ยอหนี เอา ไม่โลก็มา อ่า <laughs> จีเลด จีเลด ไฟสอดเด้ ใครบอกว่ามันร้อนนะพี่สโนเนาะ ใครบอกอากาศร้อนได้ยังไง เล่นไม่ได้นอนแช่กันไปเลย <laughs> พี่มาโยนี่ปลื้มปริ่มกับการเล่นน้ำมาก เออ มาสะบัดใส่กูนี่แหละ จีสาเลดตีมันก็นะ ยาไปเฮ็ดสาเลด เดี๋ยวอากาศกันเดี๋ยวไฟซอดไฟซอดไฟซอด ให้น้ำมันเต็มก่อนก็ได้ พี่จีสาลิด ไม่ สีประกาศเขาเรื่องยังล่ะ มีเหตุผลไหมมีเหตุผลด้วย มีเหตุผลด้วยจีสาลีดมีเหตุผลด้วยจีสาลีด จีสาลีดเห็นไหมเนี่ยกูจะเอาไม้สับหัวมึงนะ ไปให้เขาเรื่องยังเขาเล่นเพราะเขา ดูมันควัน จีสาลีดมันไม่มันไม่ชอบ อยากเล่นคนเดียวอ่ะจีสลีดดูสายตาสลิดก่อนนะจ๊ะ อย่าให้สลิดโกรธนะจ๊ะ อย่าให้พี่สลิดโกรธนะครับพี่จีสลีดไม่งั้นเธอจะเสียชีวิตได้ เธอจะเสียชีวิตได้นะพี่จีสลีดระวังตัวนะ พี่สลิดกัดโหดนะ กัดโหดมันโกรธเมียมา ส่วนคนนั้นก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นั่งเหงาตอกมอก <laughs> อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใคร อันนี้ผู้ใดลือ อันนี้นั่งดูเหตุการณ์ซะนอ นั่งดูเหตุการณ์อยู่ไกลๆ อันนี้ก็อะไรก็ไม่ไม่แต่จะกัดกัน จะกัดน้องทำไมพี่เซรีดพี่เซรีด อย่าทำพี่เซรีดสิลูกพี่เซรีดก็อยู่ดีๆของพี่เซรีด ยิงแขวใส่เขาอย่างนั้น มาโหด มาใส่โหด หมาสายโหดก็เป็นแบบนี้นะครับอย่าเลี้ยงหมาพันธุ์อุ้ยเฮียโอ้ขอโทษ อย่าเลี้ยงหมาพันธุ์นี้มันเป็นหมาสายโหด แมว ไม่ถูกกันไม่ถูกกัน ดูพี่ไมโยดีกว่า ไมโยไม่ต้องยุ่งกับใครนะพี่ไมโยเนาะ พี่จีเซลลี่กับพี่สลิดสิกัดแต่กัง สองสาวดาวพระศุกร์ดิกอดกันดีดี อีจีเซลลี่ไม่เคยถูกกับใครเลยในโลกนี้ <laughs> เป็นหมาแคระแต่ใจใหญ่นะครับไม่มียอมแพ้ผู้ใดในโลกนี้ ไม่แคร์ไม่สนใช่ไหมพี่ซีลิด พี่ซีลิดเข้ากับกระบะมากเลยดำปึ๊ดเข้าไปเหมือนกันเลย นางก็จะนอนพักผ่อนอยู่ในนี้นะครับ เหมือนฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัสใช่ไหมพี่จีเซลี่ อันนั้นก็เป็นแมวน้ำอยู่บนฝั่ง ข้างล่างก็เป็นฮิปโปโปเตมัส <laughs> มีความสุขเขาละ อันนี้ก็เปิดน้ำเลยนะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวันนะครับ ให้น้ำใสๆนะครับเออ น้ำใสๆเด็กๆจะได้เล่นน้ำได้อย่าง สะอาดสะอ้านนะครับ อากาศร้อนเราไม่มีแอร์ให้หมา ไม่มีแอร์ให้หมาเราก็ เราก็ใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีเปิดน้ำเย็นๆไว้ให้เด็กๆร้อนเมื่อไหร่ก็โดดลงไปร้อนเมื่อไหร่ก็โดดลงไป <laughs> เพราะถ้า air condition ก็แพง นะ เด็กก็อาศัยคลายร้อนโดยมีน้ำนะครับถ้าใครมีหมาที่จมูกสั้นนะครับก็ซื้อกระบะกะละมงกะละมังเปิดน้ำเย็นๆทิ้งไว้ให้เด็กๆนะครับ เด็กก็จะได้แช่ร่างกาย ไม่งั้นเด็กจะเป็น heat stroke เสียชีวิตได้ ใช่ไหมพี่ซีลิดซีลิด อันเนี้ย ซีลิดอ่ะอ่ะ <laughs>